สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Your Comment ครับ ยูทูบเบอร์ช่อง Adam Parker ครับ ได้สัมภาษณ์คู่สามีภรรยาชาวอเมริกันที่ได้ย้ายมาอยู่เมืองไทยเมื่อปี 2021 ซึ่งมีมุมมองต่างๆที่น่าสนใจดังนี้ครับ บ๊อบและพอลล่าเขาก็มาเมืองไทยครั้งแรกเมื่อ 30 ปีก่อน พอพวกเขาอายุมากขึ้น พวกเขาก็มองหาสถานที่ที่จะมาใช้ชีวิตในบั้นปลายครับ โดยมีตัวเลือกอยู่ 2 เมืองก็คือกรุงเทพแล้วก็โฮจิมินห์ซิตี้ของประเทศเวียดนามครับ และสุดท้ายพวกเขาก็ได้ตัดสินใจเลือกกรุงเทพ และก็ได้เช่าคอนโดมาตั้งแต่ปี 2021 อาศัยอยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้ ทำไมพวกเขาจึงเลือกกรุงเทพแทนที่เป็นเมืองอื่นๆที่สงบเงียบแบบที่คนเกษียณอายุส่วนใหญ่ชอบนะครับ ก่อนหน้านี้พวกเขาก็ได้อาศัยและก็ทำงานอยู่ที่นิวยอร์กหลายปี ซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่และก็วุ่นวาย มีสีสัน พวกเขาก็เคยชินแล้วก็ชอบชีวิตแบบนั้นนะครับ ซึ่งกรุงเทพก็เป็นแบบนั้นเหมือนนิวยอร์กที่พวกเขาคุ้นเคยครับ พวกเขาจึงตัดสินใจเลือกกรุงเทพเพราะว่ามีความใกล้เคียงกับนิวยอร์กมากที่สุด ตอนแรกพวกเขาก็มีตัวเลือกอยู่2ทางคือกรุงเทพแล้วก็โฮจิมินห์ แต่พวกเขาก็ตัดสินใจเลือกกรุงเทพเพราะว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่มีพลัง มีความหลากหลาย มีระบบขนส่งสาธารณะที่ดี อาหารอร่อย งานศิลปะ ดนตรีต่างๆ ถือว่าสุดยอด ผู้คนที่นี่ก็นิสัยดีโดยเฉพาะคนไทย ผู้คนจึงเรียกที่นี่ว่าดินแดนแห่งรอยยิ้ม ตอนนี้บ๊อบและพอลล่าพวกเขาเช่าคอนโดอยู่ที่เมืองไทย และอาศัยอยู่ที่เมืองไทยประมาณ 9 เดือนต่อปี แล้วก็อีก 3 เดือนก็จะกลับไปที่นิวยอร์ก โดยเขาจะกลับไปนิวยอร์กในช่วงหน้าฝนของเมืองไทยครับ พวกเขารักที่นี่คุณภาพชีวิตที่เมืองไทยดีกว่า ถ้าพวกเขาไม่มีบ้านที่นิวยอร์กพวกเขาก็คงจะอยู่ที่เมืองไทย 12 เดือนต่อปี ส่วนการใช้ชีวิตในประเทศไทยครับ พวกเขาเรื่องอาหารการกินก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าในตอนกลางวันพวกเขาก็รับประทานอาหารไทย ส่วนในเวลากลางคืนก็รับประทานอาหารนานาชาติในตอนค่ำนะครับ ที่ร้านอาหารหรูทุกคืน พวกเขาจะออกไปทานอาหารหรูกันทุกคืนครับ กรุงเทพคือเมืองที่ดีที่สุดในโลกในเรื่องอาหาร ทั้งอาหารไทยและอาหารนานาชาติมีให้เลือกรับประทานมากมาย พวกเขาก็ชอบฟังดนตรีสด พวกเขาออกไปฟังดนตรี 3 คืนต่อสัปดาห์ ที่กรุงเทพมีสถานที่ฟังดนตรีสดมากมาย และคุณภาพนักร้องนักดนตรีคุณภาพสูงมาก พวกเขาก็เล่าต่อนะครับ บอกว่าข้อดีของเมืองไทยก็คือ คุณสามารถเลือกระดับราคาของสินค้าและบริการได้หลากหลาย พวกเขาค่อนข้างใช้ชีวิตหรูที่นี่นะครับ แต่คุณก็สามารถใช้ชีวิตในราคาที่ไม่แพงมากได้เช่นกัน ซึ่งคุณภาพก็ไม่ได้แย่เลย ซึ่งแตกต่างจากประเทศตะวันตกที่ถ้าคุณเลือกจ่ายในราคาที่ต่ำ คุณภาพก็จะแย่ตามราคานั้นๆนะครับ แตกต่างจากกรุงเทพที่ถึงแม้ว่าจะราคาถูกลงมา แต่คุณภาพก็ยังดีอยู่ ส่วนค่าครองชีพในกรุงเทพของพวกเขา พวกเขาก็จะเช่าคอนโดอยู่ ค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่าคอนโดเดือนละประมาณ 3,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 100,000 บาทครับ ส่วนค่าใช้จ่ายอื่นๆของพวกเขาก็อยู่ที่ 10,000 ถึง 12,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณเดือนละ 350,000 บาทถึง 420,000 บาทต่อเดือนครับ เพราะว่าพวกเขาทั้งสองคนชอบใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์แบบ ชอบทานอาหารหรูในตอนค่ำทุกคืนนะครับ พวกเขาทั้งสองใช้จ่ายเงินเป็นจำนวนมากที่นี่ เพราะไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของพวกเขาเป็นแบบนี้คือค่อนข้างหรูแบบที่เคยใช้ชีวิตที่นิวยอร์ก โดยคุณบ๊อบนะครับผู้ชายเขาก็บอกว่าถ้าคุณทำงานมาทั้งชีวิตและได้สร้างไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตในแบบที่คุณเป็นแล้ว เป้าหมายในการเกษียณอายุที่ดีคือคุณใช้ชีวิตในไลฟ์สไตล์แบบเดิมที่คุณเกษียณอายุ ก็คือคุณเคยกินหรูอยู่สบาย พอเกษียณอายุแล้วคุณก็ต้องกินหรูอยู่สบายแบบเดิม นั่นแหละถึงจะเรียกว่าการเกษียณอายุที่ถูกต้อง สมัยอยู่ที่นิวยอร์กคุณพอลล่าแล้วก็คุณบ๊อบเขาก็ทำงานใน Wall Street นะครับ โดยคุณพอลล่าที่เป็นผู้หญิงเขาก็ทำงานที่ตลาดหลักทรัพย์ Wall Street จากนั้นก็ได้ออกมาเปิดบริษัทเป็นของตัวเอง ส่วนคุณบ๊อบก็เคยทำงานในบริษัทด้านบัญชีแล้วก็บริษัทด้านเทคโนโลยีซอฟต์แวร์ก่อนที่จะเกษียณอายุแล้วก็ย้ายมาอยู่เมืองไทยครับ แล้วก็คุณบ๊อบเขาก็ได้เล่าถึงประสบการณ์ที่ประทับใจในเมืองไทย คือการใช้บริการด้านสุขภาพในกรุงเทพนะครับ ในโรงพยาบาลเอกชนในกรุงเทพหมอที่นี่เก่งพอๆกับหมอที่นิวยอร์ก และอุปกรณ์การแพทย์ที่นี่ก็ดีมาก และหมอส่วนใหญ่ที่นี่ก็จบจากอเมริกา มาตรฐานการรักษาที่เมืองไทยสูงมากๆ และราคาก็สมเหตุสมผล และถูกกว่าที่อเมริกาหลายเท่า การทำฟัน ถอนฟัน อุดฟัน และทันตกรรมอื่นๆ มาตรฐานการบริการที่นี่เทียบได้กับโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในนิวยอร์กเลยด้วยซ้ำ ก่อนจบคลิปนะครับ คุณบ๊อบเขาก็เล่าว่าอยู่ที่นี่ได้รับการต้อนรับจากคนไทยดีมาก ผู้คนยิ้มทักทาย เขาก็รู้สึกดีที่ได้พูดทักทายกับคนไทย คนไทยเป็นมิตรมาก คนไทยมีอารมณ์ขัน แล้วก็เมืองไทยเป็นเมืองที่พิเศษ ก็แหมใช้จ่ายเดือนละ 450,000 บาทต่อเดือน โอ้ย ใช้จ่ายเยอะจริงๆนะครับ เป็นคู่ชาวต่างชาติที่อยู่เมืองไทยและใช้จ่ายเงินเยอะมากครับ หลังจากคลิปนี้ได้โพสต์ลงไปใน YouTube นะครับ ก็มีคอมเมนต์ชาวต่างชาติเข้ามาคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์กันครับ คอมเมนต์แรกครับ สัมภาษณ์เด็ดมาก 350,000 บาทต่อเดือน คนส่วนใหญ่ที่อาจตัดสินใจเกษียณอายุในกรุงเทพประเทศไทยคงไม่มีงบประมาณขนาดนี้ ดูเหมือนว่าคู่นี้จะอาศัยอยู่ย่านสุขุมวิทอโศก ผมใช้เวลา 35 ปีที่ผ่านมาในประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้าน ยกเว้นในช่วงโควิด มลพิษทางอากาศถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาอย่างแน่นอนหากคุณอายุมากขึ้น ขณะที่อยู่ในกรุงเทพ ผมวิ่งทุกวันที่สวนลุมพินีในช่วงบ่ายแก่ๆ และหลังจากนั้น1สัปดาห์จะสังเกตเห็นว่าผมมีอาการระคายเคืองที่คอเป็นครั้งคราว น่าเสียดายที่กรุงเทพมีราคาแพงขึ้นเรื่อยๆ เช่นเดียวกับภูเก็ตเช่นกัน แม้แต่ในแคนาดาหรือสหรัฐอเมริกา งบประมาณประเภทนี้หมายถึง 350,000 บาทต่อเดือนนะครับ ก็มากเกินความจำเป็นแล้ว คู่นี้โชคดีมากที่มีงบประมาณรายเดือนมากขนาดนี้ แต่ใช่แล้วกรุงเทพเป็นเมืองที่ยอดเยี่ยม บทสัมภาษณ์นี้ค่อนข้างแม่นยำในเนื้อหา หลายๆคนใฝ่ฝันที่จะใช้ชีวิตด้วยงบ 35,000 บาทต่อเดือนในกรุงเทพ แต่เสียดายที่วัยเหล่านั้นก็ได้ผ่านเลยไปแล้ว ทุกวันนี้ถนนข้าวสารของทุกอย่างยังแพงเลย คอมเมนต์ถัดไปครับ ฉันรักทัศนคติของพวกเขา หวังว่าพวกเขาจะมีความสุขและสุขภาพแข็งแรง คอมเมนต์ถัดไปครับ คุณสามารถมีความสงบสุขในเมืองอย่างกรุงเทพได้ ว้าว น่าทึ่งมาก ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่คุณคิดว่าสงบและเงียบสงบเป็นอย่างไรในมุมมองของคุณ คอมเมนต์ถัดไปครับ ดีใจที่ได้ยินคนมีความสุขกับการตัดสินใจของพวกเขา ฉันก็เหมือนกันได้เริ่มกระบวนการเกษียณในต่างประเทศแล้ว ฉันต้องใช้เวลาอีกหลายปีในการตัดสินใจ แต่ในที่สุด ฉันก็ได้เริ่มก้าวแรก คอมเมนต์ถัดไปครับ กรุงเทพเป็นเมืองใหญ่ ผมไปมาแล้ว2ครั้ง ปัญหาเดียวของกรุงเทพคือความร้อนและความชื้น โหดร้ายมาก เพราะว่าชีวิตส่วนใหญ่ของฉันอยู่ในฟลอริดา จึงไม่คุ้นชินกับความร้อนชื้น คอมเมนต์ถัดไปครับ เป็นการสัมภาษณ์ที่ยอดเยี่ยมมาก บ๊อบและพอลล่าเป็นคู่รักที่ยอดเยี่ยมซึ่งเข้ากันได้ดีมาก สัมภาษณ์นี้เปลี่ยนแปลงไปมากเกี่ยวกับเรื่องราวการใช้ชีวิตในกรุงเทพ ยูทูบเบอร์ส่วนใหญ่ก็จะใช้การใช้ชีวิตในประเทศไทยด้วยเงิน 500 ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน ตามปกติที่คุณพบบ่อยใน YouTube และนี่เป็นอีกมุมมองที่น่าสนใจเกี่ยวกับชีวิตวัยเกษียณในกรุงเทพประเทศไทย พวกเขาเกษียณแล้วเพื่อตัวเองแน่นอนนั่นก็สมบูรณ์แบบ คอมเมนต์ถัดไปครับ ผมเคยอ่านมาว่าการรักษาพยาบาลของไทยเป็นประเทศเดียวในภูมิภาคที่รับการรับรองจากยุโรป จึงไม่น่าแปลกใจที่บริการทางการแพทย์ของพวกเขาจะมีมาตรฐานระดับโลก คอมเมนต์ถัดไปครับ การสัมภาษณ์นี้ทำให้ผมนึกถึงตัวเอง ถึงแม้ว่าผมจะเกษียณอยู่ที่เชียงใหม่ก็ตาม ผมเห็นความคิดเห็นเกี่ยวกับข้อเท็จจริงที่ว่าเหตุใดพวกเขาจึงเลือกอาศัยอยู่ในกรุงเทพ หากพวกเขาใช้จ่ายได้เดือนละ 350,000 บาทต่อเดือน พวกเขาก็เลือกกรุงเทพมันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้อง หลังจากที่ผมทำงานอยู่ในซาอุดิอาระเบียในอุตสาหกรรมน้ำมันมาตลอดชีวิต ผมโชคดีที่มีวิถีชีวิตที่ดีที่สุดในโลก ผมเลือกประเทศไทยโดยเฉพาะเชียงใหม่ ตอนแรกผมนึกถึงอัมสเตอร์ดัมของประเทศเนเธอร์แลนด์ แต่หลังจากผ่านไป2ฤดูหนาว ผมก็ตัดสินใจออกเดินทางสู่ประเทศไทย สำหรับผมสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดคือเชียงใหม่ประเทศไทย คอมเมนต์ถัดไปครับ การใช้จ่ายเงิน 350,000 บาทถึง 400,000 บาทต่อเดือนในประเทศไทย ถือว่าเป็นสถานะระดับพระเจ้า พวกเขาไม่ต้องการสิ่งใดอีกแล้ว คอมเมนต์ถัดไปครับ กรุงเทพเป็นสถานที่ที่น่าไปมาก มีชีวิตชีวามาก ดูเหมือนว่าไม่ค่อยมีขโมยมากนัก และเดินไปรอบๆก็โอเค สิ่งสำคัญคือคนไทยเป็นคนดี ฉันเคยมาที่นี่เมื่อ 15 ปีที่แล้ว ตอนนั้นฉันแทบรอไม่ไหวที่จะไปถึงที่นั่น หลังจากนั้นฉันได้กลับมาบ้าน จนกระทั่งเมื่อปีที่แล้วฉันก็ได้กลับไปกรุงเทพอีกครั้ง คอมเมนต์ปิดท้ายครับ ในฐานะผู้ชายโสดที่เกษียณอายุในกรุงเทพมา 6 ปีแล้ว มีอิสระทางการเงิน ถือเป็นสิ่งที่ดีที่สุด สิ่งเดียวที่จะทำให้แย่ลงเมื่อคุณลากผู้หญิงชราชาวสหรัฐอเมริกามาที่นี่กับคุณ ฮ่าฮ่าฮ่า ผมทำคลิปแต่ละคลิปผมก็หวังว่าจะโปรโมทประเทศไทยอันเป็นที่รักของผมนะครับ เกือบทุกคลิปที่เกี่ยวข้องกับสิ่งดีๆในประเทศไทยผมก็จะใส่คำบรรยายภาษาอังกฤษแล้วก็หัวข้อคลิปเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับ เพื่อให้ชาวต่างชาติได้เข้ามารับชมด้วยนะครับ ปกติเราเห็นแต่ยูทูบเบอร์แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยแบบ backpacker หรือเที่ยวราคาถูกนะครับ 10 เหรียญ 20 เหรียญ 30 เหรียญ 100 เหรียญที่แบบเที่ยวในกรุงเทพเราใช้จ่ายเท่านี้ก็พอแล้วอะไรประมาณนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูแหวกแนวออกไปครับ 10 ร้านอาหารหรูบรรยากาศดีในกรุงเทพที่คุณต้องลองไปสักครั้งนะครับ ร้านที่ 1 ครับ Vertigo Rooftop โรงแรมบันยันทรีนะครับ ร้านนี้ก็อยู่บนดาดฟ้า โอ้โห แบบบรรยากาศสวยมากนะครับ ใครอยากสัมผัส Rooftop ในกรุงเทพบรรยากาศดีพร้อมชมวิวแบบ 360 องศา จากความสูงประมาณ 200 เมตรนะครับ พร้อมบริการระดับ high-end ก็แนะนำที่นี่นะครับ Vertigo Rooftop โรงแรมสุดหรูนะครับ บันยันทรีกรุงเทพ เคยไปครั้งนึงเหมือนกัน เออหรูจริงๆ ชาวต่างชาติมาเที่ยวนะครับ ร้านที่ 2 ครับ Red Sky Rooftop and Bar ร้านนี้ก็อยู่แถวลาดพร้าวนะครับ อยู่โรงแรมเซ็นทราแกรนด์เซ็นทรัลเวิลด์อีกร้านหนึ่งครับ Chaffon Cruise Banyan Tree อันนี้ก็เป็นการล่องเรือครับ ล่องเรือสุดหรู พร้อมทานดินเนอร์ไปริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อีกร้านหนึ่งก็ล่องเรือเหมือนกันครับมโนราครูซอันนี้ก็สัมผัสกับอาหารบนเรือมโนราครับ ทรงไทยโบราณระดับ 5 ดาวจากโรงแรมอนันตราริเวอร์ไซด์อีกร้านหนึ่งก็จะเป็น Zoom Sky Bar and Restaurant ร้านนี้ก็เป็น Rooftop Bar เหมือนกันนะครับ อยู่ที่โรงแรม JC Kelvin สาทรนะครับ อีกร้านหนึ่งก็เป็น Spectrum Lounge and Bar โรงแรม Hyatt Regency กรุงเทพนะครับ สุขุมวิท ร้านนี้ก็เป็น Rooftop Bar เหมือนกันนะครับ เห็นวิว 360 องศาครับ อีกร้านหนึ่งก็อยู่โรงแรมใบหยกครับ Skybox Bangkok Balcony Rooftop โรงแรมใบหยกสกายครับ ร้านอาหารอีกร้านหนึ่งครับที่หรูๆนะครับ Next to Cafe โรงแรมแชงกรีล่ากรุงเทพ ร้านถัดไปก็เป็น Giorgio Riverside โรงแรม Royal Orchid Sheraton ปิดท้ายด้วย Up and Above Restaurant and Bar นอกจากกรุงเทพจะมีร้านอาหารสุดหรูแล้วกรุงเทพก็มีโรงแรมหรูระดับ 5 ดาวอีกเพียบนะครับ หลายโรงแรมเลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ